ลิลลี่หลบหน่อยอย่าบังพี่
คือเต็มปากเต็มจมูกเลยล่ะ
ผมชวนดาราคู่นี้
ถ่ายรูป
น้องชื่อลิลลี่กับเบลเล่เป็นนักแสดงเรื่อง Harmony Secret เพิ่งจบไปเลยลิลลี่บอกผมว่าอยากถ่ายกลางคืนคู่กับน้องเบลเล่ผมนี่รีบถามทันที
เปียกไหวไหม
สวยแล้วกูลืมไปว่านี่ถ่ายครั้งแรกจะพาน้องไปลำบากยากเย็นแบบนี้ใครมันจะอยากถ่ายวะน้องตอบกลับมาว่าได้เลย feel joy เอ้า joy เฉยเพราะผมที่จัดเต็มไปให้ไฟเย็นร่มใสที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
น้ำเปล่า
อาจจะงงว่าเอาไปทำอะไรรอดูก่อนอ่ะเริ่มจากไฟเย็นก่อนเบาๆเดี๋ยวน้องตกใจขายสวยกันก่อนและคือน้องๆสองคนธรรมชาติมากไม่ต้องบีบอะไรเลยอยู่ๆน้องเขาก็ทำของเขาเองอ่ะต่อร่มใสแรกๆก็ให้กางทำ feel ฝนตกแต่ฝนไม่ตกแบบนี้ต้องทำไง ข้อ 1 รอฝนตกข้อ 2 ฝนเทียม นี่ไงน้ำเปล่าได้ใช้แล้วค่อยสบายใจหน่อยเอ้ยสมจริงหน่อย และเอาจริงป่ะคนหนึ่งตัวสูงคนหนึ่งตัวเล็กจะขี่หลังเต้นรำยืนข้างกันก็ลงตัวกันหมดพอดีแต่ถ้าเพิ่มพี่อีกคนเข้าไปแบบนี้
อาจจะยังนะโอเคลงตัวละ